ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดประกวดหนังสั้นครั้งที่ สิบเอ็ด ชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถการสัตยพานิชคณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเปิดเผยว่า คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ขอเชิญชวนนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ทีมละไม่เกิน ห้า คน ร่วมประกวดสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นในโครงการประกวดสื่อ To be Number One เป็นหนึ่งไม่พึ่งยาครั้งที่ สิบเอ็ด ชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ภายใต้แนวคิด New Normal Start New Life in the New World วิถีใหม่ผลิตชีวิตก้าวสู่โลกที่เปลี่ยน ชิงทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท โดยเนื้อหาภาพยนตร์สั้นต้องมีความยาวไม่เกิน ห้า นาที สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดกระแสคุณธรรม จริยธรรม และตระหนักถึงโทษ พิษภัยของยาเสพติด และให้ข้อคิดข้อเตือนใจ ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สำหรับผู้สนใจสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ งานประชาสัมพันธ์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร โทร ศูนย์ สองหกหกห้า สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด ต่อ หกแปดเจ็ดศูนย์ นันทนาศรีมา วิทยุราชมงคลพระนคร รายงาน
กรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมหน่วยแพทย์พยาบาลดูแลทุกฝ่ายในสถานการณ์การชุมนุม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์ชุมนุมที่ผ่านมามีเยาวชนและประชาชนจำนวนไม่น้อยร่วมชุมนุมกรุงเทพมหานครในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชนรู้สึกห่วงใยผู้ที่มาชุมนุมและผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจเจ็บป่วยฉุกเฉินจึงได้สั่งการให้ศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์สำนักอนามัยจัดหน่วยบริการทางการแพทย์เตรียมพร้อมบริเวณใกล้เคียงสถานที่ชุมนุมเมื่อทราบว่าจะมีการชุมนุมณสถานที่ใดให้ศูนย์เอราวัณศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่ประสานมูลนิธิร่วมกตัญญูและปอเต็กตึงเตรียมพร้อมหน่วยรถพยาบาลฉุกเฉินหากผู้ชุมนุมเจ็บป่วยเล็กน้อยสามารถให้บริการรักษาได้ทันทีหรือหากผู้ชุมนุมเจ็บป่วยรุนแรงจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครที่อยู่ใกล้เคียงหรือนำส่งโรงพยาบาลของรัฐที่เป็นเครือข่ายทางการแพทย์ของกรุงเทพมหานครต่อไป รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี